ไปเลยจ้า ไปทำกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ Surada. channel มาพบกับ Surada อีกแล้วนะคะ วันนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดถั่วดำต้มน้ำตาลกะทิสด ไปกันเลยจ้า ไปเฮ็ดกันเลยจ้า ถั่วดำต้มน้ำกะทิสด ถั่วดำต้มใส่กะทิสดพี่น้อง อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดอย่างดีแล้วนะคะ แล้วก็แช่น้ำค้างคืนไว้เด้อพี่น้อง มันจะได้ต้มง่ายจ้า มาไว้คือข้าวนี่ล่ะ ล้างดีๆนะคะ สองสามน้ำแล้วก็แช่ค้างคืนไว้ แล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็ล้างอีกนะคะ นี่ล้างอีก แล้วเราก็เอามาต้มจ้ะ เอามาต้มจ้ะ ถั่วดำต้มน้ำกะทิสดจ้ะ อันนี้ยังไม่ได้ต้มนะคะนี่ เพิ่งจะตั้งหม้อจ้ะ เพิ่งจะตั้งหม้อ เดี๋ยวมารอดูนะคะ รอชม ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตาม Surada. channel จ้า ง่ายๆแต่แซ่บ Easy simple but yummy กล้องก็สิวืบเข้าวืบออกพี่น้อง ถ่ายตามมีตามเกิดจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ้าเด้อพี่น้องจ้า ให้กำลังใจ Surada. channel เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เฮาสิบ่เอาฟองมันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ฟองไม่เอานะคะ ตักทิ้ง ตักทิ้งจ้ะ เวลาเฮาต้มมันก็ตักออกพี่น้อง ต้มจนได้ที่นะคะ เฮาจั่งค่อยปรุง ใส่เกลือนิดๆ ใส่น้ำตาลหน่อยๆ แล้วแต่มักนะจ๊ะ ความหวาน อันนี้ยังไม่ได้ปรุงอะไรนะคะ เนี่ยยังไม่ได้ปรุง No sugar, yes. No salt, yes. <laughs> No coconut, yes. นี่จ้ะ ยังบ่ใส่หยังจักอย่างเนาะจ้ะ ต้องต้มให้มันเปื่อยๆได้ที่จั่งค่อยนั่น กะมันตักอันนี้ออกพี่น้อง สุกแล้วพี่น้อง เปื่อยแล้วเบิ่งนี่ ยังบ่ทันได้ปรุงเด้อจ้ะนี่ ยังบ่ทันได้ใส่อีหยัง นี่จ้ะ โฟกัสบ่ นี่จ้ะ กล้องข่อยคือบ่โฟกัส เออ นี่โฟกัสแล้ว นี่พี่น้อง ก็สิสุกจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ สุกแล้ว เฮาก็สิไป บัดนี้ก็สิปรุงเนาะจ้ะ ก็เอิ้นปรุง <laughs> เราจะไปใส่ ถ้ามันสุกเปื่อยจั่งซี้แล้วเนาะพี่น้อง ได้ที่แล้ว ก็สิใส่น้ำตาล ใส่กะทินี่แหละ ใส่เกลือนิดๆเด้อพี่น้อง อ๋อ ใส่เกลือน้อยๆจ้ะ น้ำเนี่ยเราก็บ่ต้องใส่หลายเนาะจ้ะน้ำเนี่ย เพราะว่าเราจะไปเติม น้ำตาลเติมกะทิ อันนี้ก็อาจสิยังน้ำหลายอยู่จ้ะคลุกคลิบคลุกคลิบ หลังจากที่เม็ดถั่วดำเฮาสุกแล้วเนาะจ้ะ เราก็จะมาเติมน้ำ
Few moments later.
ใส่น้ำตาลแล้ว ใส่เกลือนิดนึงพี่น้อง ตอนเอาน้ำตาลใส่ข่อยบ่ได้กดกล้องพี่น้องจ๋า น้ำตาลความหวานกะเติมมาพี่น้อง มักหวานหน่อยหวานหลายหวานพอดีกะเติมเอาเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋าขอโทษหลายๆ ตอนเอาน้ำตาลใส่บ่ได้กดโทรศัพท์ <laughs> บ่ได้กดอัด แล้วก็เกลือเนี่ยก็จำเป็นต้องใส่พี่น้องจ๋า เพราะว่าก็สิให้มันหวานกลมกล่อมนะจ๊ะบ่ได้หวานหวานปิดลิดแหมจ้ะ เพราะว่าส่วนมากของหวานจะเติมเกลือนิดนึงนะจ๊ะบ่รู้ว่าทุกคนทุกท่านสิเฮ็ดเหมือนกันบ่เนาะแต่ Surada ก็สิเรียนรู้มาจากพ่อแม่พาเฮ็ดมาจ้ะว่าของหวานก็ใส่เกลือน้อยๆเนาะจ้ะเพื่อที่ชูรสบ่ให้มันหวานปิดลีดจ้ะบัดนี้ก็กะทิก็ยังบ่ทันใส่จ้ะอีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกะทิสดเอาไว้ราดก็ได้จ้ะไว้ก็ราดเนาะไผมักต้มใส่ในนี่ก็ต้มเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งผุดๆๆๆตาแซ่บบ่จ้ะควันทุยๆพี่น้องถั่วดำต้มน้ำตาลกะทิสด by Surada เสร็จแล้วจ้า ต้มถั่วดำถั่วดำต้มน้ำตาลกะทิสด Surada Channel นะคะ เรามาเสิร์ฟกันเลยจ้าถั่วดำต้มน้ำตาลกะทิสดเดี๋ยวนะจ้าพี่น้องยั่วๆนี่จ้ายั่วๆเดี๋ยวนะคะตักเสิร์ฟเต็มๆเลยนี่จ้า ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วพี่น้อง ถั่วดำต้มน้ำตาลกะทิสดมาแล้ว แล้วก็มือล้างแล้วนะคะ มัน เพิ่นเอิ้นมันอ่อน แต่ว่าภาษาไทยแบบใดบ่ทราบจ้ะ อันนี้ก็ต้มแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ้า ต้มแล้ว หั่นเป็นลูกเต๋า ถ้าผู้ใดอยากใส่แบบโรยหน้าก็ใส่ ผู้ใดอยากต้มใส่ข้างในก็ใส่เนาะจ้ะ สวยงามพระรามเก้า